สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับฮานอยเฉพาะกิจก็จะออกเวลาประมาณสัก 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้ให้ 890 นะเน้นที่ 8 กับ 9 มันมา 0 นะ มา 0 มาตัวรองนะครับตัวรองระวังตัวรองนะครับตัวรองชอบมานะครับประมาณนี้ 890 เมื่อวานให้ 890 สังเกตดูถ้าเกิดหลัก เลขขี้เลขคู่อยู่ข้างหน้า มันมักจะมาท้ายนะ8คือเลขคู่ใช่ไหม9คือเลขคี่0คือเลขคู่890ถ้าคู่มา มันจะมาท้าย9กับ0อย่างวันก่อนนู่นให้อะไร ให้567 567นะครับให้5 6 567เลย เลขคี่ก่อน มันก็มา7ท้ายเหมือนเดิม6 7 8วันก่อนนั้นให้2 3 4 2 3 4เลขคู่มันมา3 4ไหมล่ะ มา3กับ4อาจจะใช่นะ เพิ่งจะสังเกต วันนี้คอยดูนะครับคงจะเป็นเลขหน้านะวันนี้นะ มาดูกันเลยนะครับดูกันเลยเสียเวลาแป๊บหนึ่ง มันสูตรมันจะเดินหน้าเรื่อยๆมันไม่อยู่กับที่นะสูตรนะ มันจะมีอะไรมา เขาเรียกว่าอะไร มาเปลี่ยน ตลอด วันนี้ให้789นะเลขคี่ขึ้นก่อนนะ สังเกตอยู่7 8 9อันนี้น่าจะใช่ ถ้าเลขคี่ออกหน้าก็คือ7 8มันจะมา2ตัวหน้า แต่ถ้าเลขคู่อยู่ข้างหน้าเช่น2 3 4เนี่ย มันก็จะมาท้าย3กับ4ให้สังเกตดูตรงนี้ด้วยนะครับสังเกตดูตรงนี้นะก็เพิ่งจะ สังเกตเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้7 8คิดว่าข้างหน้ามาแน่นอน7กับ8เพราะเป็นเลขคี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ7 8 9คู่กับอะไรก็ได้นะครับขอให้จับเด่นถูกก็แล้วกัน7 3 3 7 7 4 4 7 7 5 5 7 7 6 6 7 8 3 3 8 8 4 8 8 5 8 8 6 8ถ้า9มาก็9 3 4 5 6นะครับส่วนชุดวินนะชุดวิน3 4 5 6 7 8 9ครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับคราวนี้เนาะ7 8 9นะครับ7 8 9 7 8 9เน้นที่7กับ8นะครับ7ขอเลือกที่7กับ8นะ ขอฟันธงที่7แล้วกัน คิดว่า7มาแน่นอน7 8 9 3 4 5 6นะครับ7 3 3 7 7 4 4 7 7 5 5 7 7 6 6 7 8 3 3 8 8 4 4 8 8 5 5 8 8 6 6 8นะครับส่วน9ก็ตามนี้นะครับ แต่ก็มั่นใจอยู่นะ7กับ8มาประมาณนี้นะครับ ใครชอบด้วยก็จัดไปนะใครไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับหรือว่าอยู่เฉยๆก็ได้นะครับประมาณนี้ไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งสิ้นนะครับ เน้นที่7นะครับ ลอง8นะ ก็9นะครับประมาณนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ถ้าจะให้เลือกเหรอ เลือกชุดเน้นเหรอ3 4 5นะขอเลือกนะ3กับ5นะ8 3 8 5 7 3 7 5นะครับถ้า9มาก็เหมือนกันนะครับ3 4 5แล้วราวนี้แหละครับ ครับ อย่าลืมอันนี้แหละตรงกลางมองข้ามมันเดี๋ยวมันก็นั่นนะครับประมาณนี้นะครับ ดูดวิ่งโอเคตามนี้นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจออก4 โมง เย็นถึง4 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ต้อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ